สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆ วันนี้ผมนำเหรียญหายากเหรียญหนึ่งมาให้ชมกันนะครับ นี่เป็นเหรียญรุ่นแรกพระอุบาลีคุณูปมาจารย์สิริจันโทวัดบรมนิวาสอำเภอปทุมวันจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ ท่านเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม พศสองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ท่านเป็นอาจารย์ของหลายๆท่านเลยนะครับ นี่เรามาดูกัน ดูผิวนะครับ นี่เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ นี่ข้างๆจะเป็นนาคนะครับ เขาเรียกว่านาคคู่ครับ นี่ นี่ นี่ด้านหลังนะครับ อืม ขอบกระบอกนะครับ เดิมๆนะครับ นี่สวยมากครับ ด้านหลังนะครับ ผิวไฟยังอยู่ทั้งเหรียญนะครับ ท่านเก่งมากนะครับ อืม อืม ดูครับ นี่ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบหก นะครับ หนึ่งร้อยปีพอดีเก็บได้ขนาดนี้ครับ อืม นี่ครับ พี่ๆท่านใดมีพระเครื่องพระบูชาจะส่งมาสอบถามติดต่อมาได้นะครับ ทางแอร์เมืองธนนะครับ สวัสดีครับ